ไม่เปิดวันจันทร์ที่ 11
อ๋อ ไอ้สัตว์
ลุงเบสดูดิ
ห่อขนมแม่ง ห่อขนมรังแกฉัน
เห็นสกอร์แล้วเครียดเลย
ว่าไอ้ตุนแม่งยังไม่ตื่นอ่ะมึงเชื่อกูไหม
สกอร์แล้วเครียดเลยอีตาที่ได้ เอแต่แพ้อะ โมเมนต์จังไร
เออ
แต่นี้แหละ
เฮ้ยเหมือนมือใหม่อ่ะ เอา
เอ้ยมีลุงเบสมีคนแย่
ไอ้เหี้ยโดนแย่งตัวเมน หายละ ตัวเหี้ย แต่เฟอร์ก็โดนอ่ะ
แล้วลงไปเล่นหมอไปเลยอ่ะ เปลี่ยนให้
What the fuck อ้าวเล่
ดูไอ้เบสอยู่คนเดียวเลย
นเจ็ดเล่นนี่ก็ได้
คอนเทรลเลอร์สุด
What the
เอาจริงดิ
heck
เฮ้ย เบสผู้เล่นใหม่แน่เลย
ใคร
เจฟ เอาว่า
พ่อมันเป็นเอเลี่ยนไหนเฮีย <laughs>
What the fuck
ไม่เป็นไรพี่กินขนมอยู่ พี่ไม่รีบ โอ้ยเฮียกูรีบก็ได้ What the fuck โอ้โห
อ่า
ตายกันยังไวเลย ลูกรักกดอีเอาเฮียไม่ใช่ มันไม่ใช่เจ็ตนี่หว่า
สุดยอด
Shut up Hey bro
เลี้ยวไวมาเลยพี่
ข้ามไปเลยเนี่ย
Everywhere อะตุ๊จู จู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 
อ่ะ
ย่า very nice
อยากอ่าน
เขียเป็นฝูงเลยโอ้โห
โอ้โห
จอยปะ พี่เล่นคิวจอยไม่เป็นเลย
นี่
คือมันควรที่จะไปวางเลยเว้ยเดี๋ยวพี่ไปบีเลยดีกว่า
สุดจัดอะเออ
Fuck What the fuck
หากพฤติกรรมไม่เหมาะสมไปหนึ่งดอก แพ้เบสเอ้ย
ไม่แพ้อยู่แล้วไม่ชนะหรอก แล้วกูเล่นคิวจอยด้วยกูเล่นคิวจอยไม่เป็นแล้วมึงดูว่ามันจะควักหุ่นเสร็จอ่ะเห็นแต่ว่าได้ยินเสียงไอ้นี่ไหมก็ว่าอยู่ทำไมไม่พูดเลย
ไซเปอร์แบก
เจ๊
ไม่คือพี่ได้ยินเสียงทะลุจากไมค์ลงเบสทั้งนั้นเลยเข้าประตูหมด
ประตูไหนอะ
ประตูตรงกลางเอเนี่ย
หมดเหี้ยอะไรอะ
มันเข้ากันหมดมั้งจะยินเสียงประตูรัวๆเลย
เฮ้ยไปวางเลยเราไปวางดิเราเป็นคนวางอ่ะเออสโมกให้พี่เยี่ยมไปเลย
แพนเลยพี่แพน วอ พี่ หมอวอดิ เอ้า
หมอ ใครวางวะ
Spikes down.
สวยเลย
Turret out.
วางบอทแม่งให้หมดเลย
Placing alarm bot.
มีเหี้ยอะไรวางแม่งหมดเลย เออ
Placing swarm grenade.
นู่นหมดนู่นหมด อู้
Swarm grenade out. Turret destroyed.
แล้วเจ็ตมาบีอ่ะ new player 100%เนี่ย
มันบอทกูไปแล้วไอ้เหี้ย
new player
เจ็บเจ็บ go go A go A
One enemy remaining.
ถ้าคิวไม่ได้แล้วลุงตัวเดียวเนี่ย
ผมขอเอ็ดได้ไหมขอเอ็ดได้ไหมขอเอ็ดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้กูไม่มีสมาธิเลย นี่ไง
เอ็ดไปดิคะ
ว้าวน้องเก่งน้องเก่งมากเลยเว้ย
ดีมากน้องน้องเอ็ดปัดที่ดีมากเลย
น้องเอล่าเก่งเกิน ถอยถอย
โอ้ปิงปิงปิง
เจ็ดมันทำอะไรวะน่ะ
อุ้ยยิงไอ้เชื้อหมาจากไหนเนี่ยไม่เห็น
หลัง
เอาไงดีวะเนี่ย
Placing. Oh, turret down.
เลย แกทำไมแกไม่ได้ทำไมไม่มี
Swarm grenade out.
เอาหลังดีกว่า
ระเบิด
ไม่ชนะไม่ชนะอยู่แล้วน้อง
พี่หลังพี่มีเจ็ตนะหลังพี่มีเจ็ตนะได้ยินเสียงพุ่งไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันคือปิงอ่ะเฮ้ยปิงอ่ะจบเลย
อืม
น้องอย่าไปซีเล่นกับพี่อ่ะ
เฮ้ย โอ้ย
Goodbye.
โอ้โหไม่โดนทั้งนัด
โอ้โหมึงไม่คุมถึงสไปร์ด้วยนะ
แต่แล้วขอโทษ
โอ้ย โอ้ โหเฮ้ย
Last player standing. 30 seconds left.
โอ้ซีเรียสแล้วเนี่ย
One enemy remaining.
โอ้ เจ๊เก่งมากเลยอย่างคิว
พี่บอกให้มัน reload เลยดิผมขอพี่จะเป็นไร
เจ็ดเจ็ด drop spike drop spike for Omen go กด
Let's go.
C R 4 R on keyboard กด G 4 and G G G spike G G กด
4G
G
Spike drop.
โอเคแล้วกดเก็บปืนอ๋อเก็บปืนโอเค
โอ้ ลำบากจังวะ ตรงหน้าต่าง
ตรงหน้าต่าง
Player standing.
หน้าต่าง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 
หน้าต่าง
เออมันมีทุกทิศเลยโว้ย
หน้าต่างหน้าต่าง
Turret out. Out of charges.
ซีเรียสนะ
Placing 30 seconds left. Out.
โอ้เหลือตัวเดียวอยู่ไหนวะ
ข้างหลัง
เฮ้ย
มันมาข้างหลังลุงนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้ว
I have 4 kills.
เอ้า
Turret destroyed.
I have
เฮ้ย
4 kills.
Down.
เอ้า What the fuck
ไม่เกือบแพ้เกือบแพ้
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนได้ไงวะ
I can hold an area pretty well myself. Make sure to cover the angles I can't.
กูยิงโดนได้ไงวะ กูไม่ได้เห็นมันด้วยนะตอนแรกอะ
ไม่ไหววะ F5 เออยอม
วะ
ผมไอ้พวกไปแล้วอ่ะ
F5 ไปแล้ว พี่ F5 ไปแล้ว
อาจจะชนะก็ได้นะ
พี่ไม่ต่อแล้ว ไม่คือไม่อยากต่อแล้ว
ไม่เป็นไร
ทรมาน
เขาเป็น new player มึง
เขาเป็น new player แต่กูทรมานไง
Hey, hey, hey. Look at me. Look.
มึงตะโกนในสายพีสเลนเดอร์
ไม่เป็นไร มึงต้องเข้าใจมันเป็น new player เราเคยผ่าน
เขาเป็น
จุดนั้นมาก่อน
แต่กูปวดใจอะ
แต่เขาไม่ toxic อ่ะ โอ้ยเหี้ย
แล้ว spike ไป drop ตรงนู้น
เดี๋ยวผมเอาไป
พี่วางหุ่นยนต์หน้าประตูเลยนะ
แล้วมันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด เอายัง เฮ้ยระวังมันเข้าประตูมาด้วยนะ โอ้โห ระวังมัน
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ตัวหนึ่งนะ รู้สึกมันจะมีตัวข้างหลังด้วย นั่นไงว่าแล้ว
ประตูหลังมาประตูหลัง
เออประตูหลังมานั่นไง
Good.
ไม่ไอประตูหลังนี่เพิ่งมาเมื่อกี้
ใช่
เสียงมันเพิ่งมาเมื่อกี้
ใช่เพิ่งมาเมื่อกี้
อุ๊ย
โอ้ยเกับตาย
มึงไม่ให้กูตั้งตัวเลยเนาะ
เกมเป็นเกม jump scare
พี่พูดไทยกับมันฟังออกหรือเปล่า
มันไม่ฟังออกหรอกพี่แค่พูดอังกฤษไม่ออกเว้ยพี่พูดผสมไปหมดเลยเว้ย
อ๋อ
ข้างไหน
ตัวแพ้
อะไรก็จะ
โจ้ยโจ้ยโจ้ย บอทมึงทำงานเมื่อกี้
Placing swarm
เอ้ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลย
Swarm grenade. 30 seconds left.
เอ้าไอ้เหี้ยแสดงเป็นบอทมันเหรอ
Got the spike.
วางวอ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 
cover กูไอเด็กเหี้ย
Last player.
โอ้ย
ผมเมอร์เวรแล้วที่ตายเมื่อกี้
โอ้ โหเหี้ยกระสุนดีเข้าหัวพอดี
Best.
กระสุนดีเข้าดีแล้วกด Vandal มาถ้ากดแต่ยิงมันตายอ่ะ
จะกดบักกี้รัวๆแล้วไม่สนแล้ว
เจ็ตทีมเราอย่างเป็นงานอะเจ็ตเราโคตรโหดอะ
เจ็ดเราอะนะ เก่งเก่งมากเลยพี่รับไม่ได้เลย
เบส
ฮะ
step โยนปืนดิ step โยนปืนโชว์ดิ
นี่หันดูพี่เว้ย ไอ้ ถ้าโยนปืนเยอะมันจะเป็นฝูงเลยเว้ย ยิงแค่กดกันไม่เป็นเหรอ
กดไม่ทันกดไม่ทัน
ตายครับ
นี่แต่พี่ทำอย่างนี้เลยเว้ยตรงนี้เลยพี่จะโยนเกม <coughs> พี่โยนเกมดีกว่า
Enemy spotted.
เฮ้ยประตู
ข้างหลัง
อ้าวรู้แล้วไม่ต้องบอกกูหรอกมันไม่มีประตูหน้าไม่ใช่
For you.
เฮ้ย
มันจะอ้อมหลังมันจะอ้อมหลัง
ตัวฮิวให้ new player มา
เหี้ยเสียงอะไรนักหนามึงว้าอะไรกันเยอะแยะเอ้าไอ้เหี้ยลูกหลงมาโดนกูเอ้า
นี่
ไอ้สัตว์
มันจะอ้อมหลัง มันมา
อุ้ย เฮ้ยจุ๊จุ๊จุ๊ กูทุบแม่งเลย กูลกกูลกกูลก
ระวังอ้อมหลังนะหลังเยอะนะ
Alarm bot
ฮิวไปแล้วนะจ๊ะ
เอ้ามึงหิวใครไปวะ
ฮิว new player
พ่อพ่อมึงตา
Last player standing.
ย
อุ้ย
มึงหิวได้เหี้ยมากเลยอะมึงหิวมาผมมึงหิวได้ทุกคนทุกคนเลย เหี้ยจะฆ่าได้อีกนะไอ้สัตว์กูตายได้ไง ทีมไอ
กิฟ
โก้ มึงเอา spike ให้โอเมนนี่ ให้น้องอ่ะ เอายัง
แป๊บ
ไปดิเข้าไปเลย
Wait,
เดี๋ยวมึงให้คนวางอยู่ถือ spike
wait, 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 wait.
What it mean?
ระเบิดพิฆาต ไปหลังแล้ว
Reloading.
น้องจะบุกเข้าไปอย่างนี้เลยเหรอ
กูดูวงกดเอง
เจ็บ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 
อุ้ย โอ้โหล้างหน้ามันเลย โอ้ยเหี้ยกูรอดได้ไงเนี่ย
Everyone hiding.
เชี่ยต่างคนต่างวางวะ
สวยสวยตอนนี้ชนะ
เฮ้ยกูโดนยิงใครวะ ใครยิงกูวะเมื่อกี้
Get out of my way.
โอ้ยอยากได้เจ็ดโอ้ยหนีกระสุนไม่ได้
ใคร
เออไอ้เชี่ยกูว่าอยู่ใครมันยิงกูไอ้เหี้ย มึงสเปรย์มาไม่โดนเลยเนี่ยนะ
สุดยอด
โดนแต่ไม่ตาย
เฮ้ยมึงไอ้มึงกดยอมแพ้เลยกดยอมแพ้เลยกดยอมแพ้กดยอมแพ้
กดแล้ว กดไม่ได้
กูต้องการไม่ต้องการคนที่เล่น
แล้วออดไม่ให้กด
<sighs> เกม
รอ รอเท่านั้นรอรอถึงจะกดได้
รอจบตาเนี่ยแล้วก็กดได้เลย
หมดเลยอันติพี่ไอ้เหี้ย อัสละ
Keep it cool.
เจ็ด
That's how you survive.
เจ็ดเจ็ดเจ็ด How old are you? How old are you? Hey สปี โอเคไม่คุยกับกูมึงก็ไม่คุยก็ได้วะยิงไว้เฮีย โอ้ยแวนดอลแพ้แน่นอนจังหวะนี้
พี่มาบีเลยมาบีเลย
Placing alarm bot.
ผมจะรัดแบบโง่
Killed my bot.
เคลียร์ยังไอ้เฮียมันทำลายหุ่นพี่ไปแล้ว
พี่โดนระเบิดจ้าเต็ม
มันฆ่าลูกรักพี่ได้ยังไง เฮ้ยมึงหยามเหยียดเกินไปละ
มาแข่งสักทีเถอะมันวาง
เออกูก็ไม่คือกูเราจะบอกว่าไอ้เหี้ยใครคนวางไม่วางสักที
Spikes down.
มึงไงเว้ย
กูก็ไอ้เหี้ยทำไมไม่วางสักทีวะไอ้เหี้ย
Swarm grenade.
โอ้โหมันเหลือตั้งห้าตัว
ไม่มีตัวมาหลัง
โอ้โหเป็นร้อยโว้ยโอ้โหแม่นยิบหาย
Last player standing.
หมอลูกซองนะเอา
มึงไม่ต้องอะไร
สเปรย์ไม่ทัน
ทอมกันมาแล้ว
มาเล่นแน่ครับเดี๋ยวนี้ กดแล้วไม่
F F F F
กดเซนเดอร์ด้วยรอบหน้า
Switching sides. My bot.
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ขึ้นอ่ะ
Malfunctioned that one time.
กดดิ กดตรงนี้เลยกดเลย
กดแล้วเนี่ย
That finger.
F 5 7 F 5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 ยาทีม F 5 F5 เอากูพูด F5 เป็นภาษาไทยได้ไหมแล้วภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร F5 เหรอ
F5 F5 ปกติ
มันทุเรศอ่ะ เฮีย F5 เนี่ยนะ
เออ
มันสับมันดูทุเรศไอ้เหี้ยแล้วกูชินกับ F5 วะ
จบแล้วต้องเล่นต่อ
โอ้ ทำไมไม่กด F5 ไอ้พวกเลย เอ้ยต้องกลัวกดตีนมันเว้ย Toxic ใส่ มัน
My ultimate is not ready.
กด Q เลยกด Q เลยกด Q เลยปาให้มันเลื่อนแล้วอยู่ในนี้ไหมเออ toxic toxic toxic
No charge spike planted.
Toxic ใส่มันไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปปล่อยให้มันอย่างนี้แหละมันจะต้องทรมานเลยที่ไม่ได้ฆ่าไปมึงเชียร์กูดิ เชียร์อะไรเงี้ย เฮ้ยมาแล้วมันเห็นไหมมันหิวมันหิวมันหิว มันจะ
เอาอะไรดีวะ
มันหิวมันหิวเบิร์สใส่มาเลย มันหิวมันหิวมันหิว กด E กด E รอบนึง E E เฮ้ยเจ๊เจ๊มันหิวเห็นไหมกูบอกแล้วกด E กด E กด E reload reload
รีอยู่ใจเย็น
เฮ้ยมันเข้ามาไม่ได้หรอก ถ้าเราไม่ไปมันก็เข้ามาไม่ได้
สักพักได้5 คิว
ระวังมันจะเข้ามาข้างหลังแค่นั้นแหละ
พี่ระวังหลังไว้ระวังหลัง
เออระวังหลังแพ้อยู่แล้วมึงไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ยเราจะ toxic มัน
หลังอย่างเดียวมันมีหลังอย่างเดียวมีหลังอย่างเดียว
เราจะให้มันแบบอดอยากตายไปเลย
หลัง
นั่นไง
อ่ะ
บอกแล้วระวังหลังมึงไม่เชื่อกูว่า
ข้างหน้ามันเข้ามาไม่ได้หรอพี่เข้ามาแต่ข้างหลังได้
เอ้มึงจะไปดูทำเหี้ยเอ้ย F5
เสียง
F5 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 F5
เอ๊ะ อยู่ไหนวะ
เออ
เออ
จีกูภูมิใจมากเลยกับที่กด F5 โคตรดีใจเลยเหี้ย
Attackers win.
อ๋อในที่สุดกูก็รอดพ้นจากจุดนี้ได้ ฟินจริงๆ
พี่เล่นตัวอื่นนอกจากเจ็ตได้ปะ อยากเล่นเจ็ต
พี่เล่น Cypher เป็นไหมพี่เคยเก็บ Cypher เก็บ5ไปรอบหนึ่ง อ้าวทำไมขึ้นปาร์ตี้ไม่เหมาะสมมาโดนแบนเลย